สวัสดีสวัสดีทุกท่านนะวันนี้เราจะกับ Phylummaster Channel ฮ่าฮ่า วันนี้เราจะมาทำการเอ่อแค่มาครับนะครับ Minecraft speicial survival ใน part ที่สิบสามด้วยกันเองนะ ใช่หรือเปล่า เอ้ย ใช่ part ที่สิบสามป่ะ เออ ไม่แน่ใจเช่นในกัน part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ผมจะไปดูทีหลังกันนะ มาสิบสองสิบสามไม่รู้ตอนนี้มา part นี้จะมาทำการลง dungeon กันนะครับ มาลงกันเลย เออเดี๋ยวขอขุดอันนี้ก่อน รู้สึกจะไม่มีทางเดินขึ้นแฮะ เอานี้กัน นะครับ dungeon เรา ซึ่ง dungeon เป็นสิ่งที่อันตรายทุกคนคงจะรู้เนาะ อันตรายมาก dungeon ควรเออถืออะไรที่มันโหดๆเข้าไป มาเจอเหล็กเลย มาเอาเหล็กมานะครับ เหล็กสำคัญนะปะเนี้ย ใช่ เหล็กสำคัญ มากๆเลย รู้สึก dungeon นี้จะเป็น dungeon ที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับปะเนี้ย ไม่รู้ผมเอามาการยืนยันมาจากไหนนะ ใช้ดินด้วย ผมต้องเอามาต่ออุ้ยเจาะอุ้ยลงลงลง มา โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้ตลอดนะเวลาจะไอ้นี่ยังไง ลงไปครับ แล้วก็ลงไป รู้สึกว่าลาวาข้างล่างจะเป็นอุปสรรคที่อุ้ยเกือบ ค่อนข้างที่จะอันตรายมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะปิดมันเลย ไม่ใช่ถึงกับปิดครับ เฮ้ยผมวางทอสไว้ดีไหม เออวางทอสไว้ดีกว่าครับ มาผมรู้ทำยังไง เอาทอสวางไว้เนี่ย อันนี้ปักไว้ ให้ป้องกันอันตรายมันนะครับ นี่ไงโอ้โหเกือบเกือบ เดี๋ยวจะทำการปิดไว้ลาวา เตรียมปักไฟนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าลาวาดับเมื่อไหร่ไฟจะ ไม่มีใช้เลยนะครับวันนี้ คือเป็นเรื่องจริงที่มีคนนั้น แล้วโคเนี่ยจะขุดเลยดีไหมโคก็สำคัญของโคขุดข้ามเวลาเลยนะโค ใช่โคสำคัญมากๆเลย ตอนนี้ร่างกายผมมีโคน้อยมากเลย ซึ่งเราต้องการโคใช้ในอนาคตนะครับ เราจะไม่สามารถสูญเสียโคได้ไปนิดน้อยนิดก็ตาม ใช่อันน้อยนิดก็ยังเสียไปไม่ได้เลย เอามาเอามาโค โคมาเออ รู้สึกว่าค่อนข้างจะมืดครับตอนนี้ เออล้างเลย creeper มัน creeper มาไม่ตายโอเค creeper รู้สึกว่าถ้าเกิดเจ้าจะมาทำเวรกรรมอะไรกับข้าไว้นะ เจ้าเจอเจ้าเจอ ผมพูดเป็นอะไรอ่ะเออเจ้าเจอเจ้าเจอเดี๋ยวเรารีบๆสำรวจเลยดีกว่าครับคลิปนี้ ลง dungeon ไม่ใช่เรื่องง่ายจริง ผมยิ่งเป็นคนไฟไม่เก่งซะด้วย ไฟไม่เก่งคิดลงดันนะขยันด้วยล่ะ ผมไม่ใช่ขยันละ ดื้อรั้นซะมากกว่า ผมปรับเขาตรงนี้ได้ไหม เออเดี๋ยวเดี๋ยว แบบพอไปเออ แบบพอไปครับเพื่อความสว่างสบายรู้สึกว่าถ้ำนี้จะมีเหล็กพอสมควรนะ เยอะมากๆซึ่งเราจะทำการขุดเหล็กกันเลยนะครับ ก็ขุดโคด้วยแล้วกันนะเนี่ย ถ้าฝั่งนั้นไม่เหล็กไหม ดูเหมือนจะมีเหล็กนะไม่มีเหรอ เนี่ยช่างเถอะอันนั้นก็ รู้สึกว่าเหล็กในถ้ำนี้จะค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งเราจะเหล็กพวกนี้ทำ อะไรต่างๆใน part หน้านะครับจำเป็นเหล็กนะครับไม้ทำมือ hopper hop อะไร ทำเถอะ นะครับทำไปทำไป ทำไปครับทำไปโอ้โหดู กำลังวางอย่างที่เลยเนี่ย มาครับก็ทำการขุดกันเลย รู้สึกว่าตอนนี้เรามีเหล็กอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ สิบแปดแล้วสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองมาครับได้แล้วครับ ทำการขุดงานด้วย เราต้องเอาการโคมาเผานะครับ ซึ่งถ้าเกิดโคไม่พอผมก็ขออภัยมาเล่นนอกรอบมาขุดไปเนาะ โคเนี่ย ไม่ไหวจะเคลียร์จริงโค เฮ้ยต้องวางบล็อกไปอีกแล้วเนี่ยโอ้ยมา ผมก็เสียวตกเสียวตกเหลือเกิน ก็คงจะแตกยังยังใช่ไหม รู้สึกก็เป็นจะบักไฟมันนะ ไฟมันจะบักครับแสงมันจะบักของผมนะไอ้ไม่มันจะไม่โหลดอะ เออเนี่ยจะไม่โหลดตัวเนี้ยช่างเถอะมันไม่มีอะไรเกิดครับตรงเนี้ย มา โอ้มาขุดกันเลยใช่ขุดกันอย่างอืม เฮ้ย เป็นสไตล์ตัวเอง นะสไตล์ผมนะอืม เป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้กลัวนิดนึงนะ ถ้าใครไม่ชอบคลิปนี้ก็ไม่ต้องดูเลย ใช่ อืมขี้กลัวนิดนึงนะครับ ใช่เลยใช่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  ผมตอบเองผมถามเองตอบเองนั่นแหละ นิสัยผมน่ะถามเองตอบเองตอบเองไม่รู้ทำไมช่วงนี้ผมเป็นนิสัยนี้นะ ถามเองตอบเองเนี่ย เป็นนิสัยที่ค่อนข้างที่จะ อืมแปลกประหลาด จากเพื่อนนิดนึง เฮ้ย สึกจะไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นให้เราทำเลยนะครับ ไม่มีเลย เออไม่มีไม่เออไม่มีอาจจะ รู้สึกว่าไฟมันจะไม่นี่นะ โอ้ยกดปุ่มผิดแล้วมา เป็นบั๊กไฟอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเราไม่กดบล็อกอะไรสักอย่างมันก็จะไม่เปลี่ยนนะโหดูเหล็กเรามาได้เยอะจังเลยครับ ดูเหล็กเลยนะครับผลงานเหล็กเราที่เราสร้างเป็นวีรกรรมเอาไว้ ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะ เออคิดดูดิ อันนี้ก็อันตรายนะครับเนี่ย อันตรายอันตรายตกไปทีรู้เรื่องเลย นะครับตกไปทีรู้เรื่องจริงอันนี้ เหล็กแล้วก็ค่อนข้างจะน้อยจะรู้สึกว่าโคจะมีแค่เนี้ย ผมคงจะไม่ได้มาขุดดอนเล่นนอกรอบมาด้วยแล้วกันนะ อันนี้ก็ขุดไปแค่นี้ โอ้ยาอย่าตกไปที่ลาวาเออ โอเค ได้แล้วครับ รู้สึกว่าได้มาหลายอันพอสมควรเลยเยอะพอสมควรเลย คลิปนี้ก็มาดูจานทำเท่าไหร่แล้ว เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขุดโคด้วยดีกว่า ปิดลาวาเลยได้ไหม ปิดนะครับ ปิดเลย ไม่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 ต้องปิด ปิด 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 ปิดเลย เกะกะทางชีวิตเราลงเปล่า ปิด เออ ปิดละ รอนิดนึงนะครับ ระหว่างที่เรารอก็สำรวจก่อน สำรวจ สำรวจ เฮ้ย ระวังนะครับ รู้สึกว่าสัมผัสได้ถึงพลังจิต เออ ที่ไม่มีตัวอะไรอยู่ข้างนอกเลย ระวัง ระวัง อะไรเนี่ย อ๋อ ที่เราขึ้นไปนั้น อ๋อ มันเชื่อมกับตัวนี้เอง แต่แล้วเข้าใจแล้ว เก็ตละ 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 ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรมากละ มาดูครับ กำลังสะสมเวลอย่างประมาณนั้นน่ะ ที่จริงผมอยากได้ fortune นั่นน่ะ fortune ช่วยผมได้มากเลยนะ ยอมรับนะครับว่า fortune ช่วยผมได้มากเลย มากโขเลยนะ fortune เนี่ย เออ เดี๋ยวรู้สึกว่าหินผมก็มีเยอะนะพอสมควรด้วย แต่แล้วทำไมมันไม่ดับ อ๋อ เราจะเป็นคนละอันมั้ง ปิดครับปิด นี่คนละอันจริงด้วย ปิดไป ผมรีบๆปักทอดกันดีกว่าไม่ต้องการให้มอนเกิดมาก เออไม่แล้วก็ไม่เข้าใจคำว่าลง dungeon เนี่ยนะ คือใครก็ไม่รู้แต่งขึ้นมาเดี๋ยวนะครับไม่เดี๋ยวพวกสร้างขึ้นมาเลย เอยเออนึกว่ามีอะไรดูอีหลังไอ้มาแล้ว สกิลสกิล หลบครับหลบ หลบหลบตีตีตี ตีตีตี โหดูมาจะไฟกับข้าแล้วอืมอืมอืมตายครับตาย มา หิวเลือดก่อน โอ้ย เราจะเราจะลงเหมืองต่อนะ เริ่มทำการลงเหมืองแล้วเนี่ย ลง dungeon ก็อาจจะไม่ครบ อาจจะมีการลง dungeon ต่อนะครับ ตอนครั้งนี้ก็ลงเข้านี้ไปก่อน มาครับสำหรับที่นี้ก็ขอจบไปเพียงนี้ครับสำหรับเพื่อนที่ชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกดกับกด subscribe ครับบ๊ายบาย อย่าแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยเนาะ อืม